สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำมันเชื่อมสามสีค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เนื้อหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถทำกินทำขายได้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยใช้มันเทศนะคะ ปอกเปลือกออกให้หมดแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดอยู่ที่หนึ่งกิโลครึ่งค่ะ จากนั้นเราก็นำมาหั่นเป็นท่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาแช่น้ำปูนใสอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ พอเราแช่น้ำปูนใสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ ล้างเอาน้ำปูนใสออกบ้างค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมันของเรานะคะ มาใส่ในภาชนะไว้ค่ะ จะเป็นกระทะก็ได้หรือจะเป็นหม้อก็ได้นะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ สี่ร้อย กรัม ใบเตย สามถึงสี่ ใบ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เราก็จะใส่ให้ท่วมมันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปอยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ นำมันค่ะ ลงไปเชื่อมได้เลยค่ะ เราก็จะเชื่อมด้วยไฟอ่อนนะคะ เชื่อมไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเชื่อมของเราจะแห้ง แล้วก็ตัวมันของเรามีความใสแล้วก็เงาขึ้นค่ะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ พอมันของเราเริ่มเดือดประมาณนี้แล้ว เราก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปอยู่ที่หนึ่งซี่ค่ะ เพื่อให้น้ำตาลของเรานะคะ ไม่ตกผนึกค่ะ จากนั้นเราก็เชื่อมต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเชื่อมของเราจะแห้งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ มันเชื่อมของเราก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ หน้าตามันของเราก็จะมีความเงาแล้วก็ใสประมาณนี้ค่ะ ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันเชื่อมสามสีของแม่เนยค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ